สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com Metaverse YouTuber ชื่อดังรายการดูดวงชะตาลัคนา 12 ราศีดูดวงชะตาตามวันเกิดดูดวง 12 ปีนักษัตรตามหลักเกณฑ์โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตและโหราศาสตร์ไทยระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดดาวคำพยากรณ์ดูดวงชะตาเพื่อเป็นแนวทางในการบริหารวางแผนชีวิตของท่านให้ดีที่สุดช่วยปรับเสริมดวงชะตาแก้ปีชงให้ดีขึ้นด้วยโหราศาสตร์ไทยระบบสิทธิวิชาพลังเคลื่อนย้ายจักรวาลให้เป็นมหาละลวยเรียกทรัพย์โชคลาภเสน่ห์เมตตามหานิยมในทุกๆด้านในด้านของการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภอื่นๆดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอดดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลดูบ้านเลขที่ดูเบอร์โทรศัพท์ศาสตร์แห่งตัวเลขต่างๆในช่องรายการนี้มีรายการดูดวงชะตาต่างๆดูดวงชะตารายเดือนรายวันรายสัปดาห์ดูดวงผ่าดาวเศรษฐีนำโชคใหญ่ในชันษาล้านล้านนะคะก่อนอื่นได้โปรดช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปกดติดตาม Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะคะ
สวัสดีนะครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการนะครับ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com นะครับคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตานะครับพิเศษผ่าดาวหาความจริงนะครับเนื่องด้วยดวงชะตาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะที่เป็นปัญหากระแสสังคมในตอนนี้นะครับว่าการดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะจะนับตั้งแต่ช่วงปี 57 หรือ 60 นะครับว่าดำรงตำแหน่งครบวาระ 8 ปีแล้วหรือยังนะครับในดวงชะตาเนี่ยนะอาจารย์ก็ดูดวงชะตาทั้งดวงชะตาบ้านเมืองนะครับแล้วก็ดวงชะตาของพลเอกประยุทธ์นะนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง นะครับก็นั่งดูอยู่นานเป็นชั่วโมง นะแล้วคิดค่อยๆพิจารณานะครับเวลาการดูดวงชะตาของอาจารย์เนี่ยนะจะดูอย่างละเอียดนะครับดูแบบตรงไปตรงมาไม่เลือกที่รักไม่มักที่ชังนะแล้วก็จะไม่อวยด้วยนะคือถ้าดวงดีก็บอกว่าดีดวงไม่ดีก็บอกไม่ดีนะเพราะว่าโหราศาสตร์ไทยเนี่ยนะระบบสุริยยาตร์เนี่ยไม่โกหกคนครับจะพูดแต่ความจริงเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมาเริ่มต้นตั้งแต่ในวันที่ 24 สิงหาคม 65 กันเลยนะครับเริ่มตั้งแต่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะสั่งให้พลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับถ้าตามข่าวเนี่ยประมาณช่วง 9:30 น.ในช่วงนั้นก็ถือว่าเป็นยามเสาร์ก็ถือว่าโอเคนะแต่ว่าในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยนะคือข่าวมันยังไม่ออก นะในช่วงจังหวะนั้นเนี่ยจะก็ดูดวงชะตานะดูลายนู่นนี่นั่นอะไรก็อยู่ดีลายก็เด้งขึ้นมาปั้งด่วนนะ ได้เด้งขึ้นมาว่า เดี๋ยวดูข่าวก่อนด่วนศาลรัฐธรรมนูญมีมติ 5-4 สั่งให้ประยุทธ์ หยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีจนกว่าจะมีคำวินิจฉัยเพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ข่าวมันเด้งขึ้นมานะประมาณช่วงบ่ายแล้วบ่ายโมงกว่าแล้ว แล้วมันก็เป็นอีกยามหนึ่งซึ่งมันก็ยังไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่เพราะสองยามนี้พยากรณ์ไม่เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นในดวงชะตาเนี่ยในเรื่องของดวงเนี่ยนะครับมันยังอึมครึมอยู่นะมันยัง 50-50 อยู่มันยังไม่ค่อยชัดเจนนะครับถึงแม้ว่าหยุดปฏิบัติหน้าที่นะคำวินิจฉัยของศาลเนี่ยนะครับยังก้ำกึ่งอยู่นะก็หมายถึงพลเอกประยุทธ์มีโอกาสได้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกก็ได้ นะครับเพราะในดวงชะตาเนี่ยนะในวันพุธเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นวันดีนะเป็นธงชัยไม่เสีย นะครับเพราะฉะนั้นก็ อาจารย์ก็คิดว่าข่าวในวันนี้เนี่ยนะมันจะต้องออกมาดีสิใช่ไหม ต้องถูกต้องยุติธรรมนู่นนี่นั่นนะแต่ที่จริงแล้วอาจารย์ก็คิดว่า ศาลอาจจะรับนะแต่ก็อาจจะไม่ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ก็ได้ถูกไหม แต่ทำไปทำมาโอ้ศาลให้นายกหยุด เพราะฉะนั้นเนี่ยคือศาลก็อาจจะมองในเรื่องของความถูกต้องนะครับในเรื่องของการดำรงตำแหน่งก็ได้ นะอาจจะนับตั้งแต่ปี 57เนี่ยประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องรอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนะ ในดวงชะตาเพราะฉะนั้นใจเย็นนิดนึงซิมเหลียงเลี้ยงเหลาเอี้ยปอหอนะ แต่สิ่งที่จะได้ดูดวงชะตาไว้เนี่ยนะครับคือดวงชะตาตั้งแต่ในวันที่ 26 สิงหาคมเป็นต้นไปเนี่ยเข้าสู่เดือน 10 ถือว่าเป็นเดือนอาลีนะเพราะฉะนั้นในดวงชะตาเนี่ยปัญหาอุปสรรคเนี่ยมันก็จะมีเกิดขึ้นนะครับมีปัญหานู่นนี่นั่นนะมีเรื่องวุ่นวายต่างๆนะครับตามดวงชะตาเมืองเนี่ยนะถือว่าเนี่ยนะ เจ้านายหรือผู้บังคับบัญชาเนี่ยนะครับไม่ค่อยถูกไม่ค่อยปลื้มในดวงชะตาเพราะฉะนั้นตำแหน่งสูงสุดนะเฮก็คือผู้พิพากษาถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะมองในเรื่องของความยุติธรรมนะครับตามหลักตัวบทกฎหมายอันเนี้ยแน่นอนในดวงชะตา นะดวงชะตาของพลเอกประยุทธ์เนี่ยอาจจะหลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็ได้นะครับในดวงชะตาแต่ว่ามีแต่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดวงเมืองส่วนดวงเมืองนะครับดวงเมืองเนี่ยนะยังมีโอกาสโชคก็มีอยู่ โชคอาจจะช่วยก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่นะถ้าโชคช่วยเนี่ย ก็อาจจะช่วยหลังจากวันที่11กันยายนก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับจะตัดสินเนี่ยนะคือเอางี้ให้เอาวันที่11กันยายนเนี่ยนะครับเป็นตัวตั้งนะว่าก่อน11กันยายนหรือหลัง11กันยายนเพราะในดวงชะตาเนี่ยนะครับอิทธิพลดาวพฤหัสบดีจะพักดาวพฤหัสบดีพักเนี่ยก็คือตั้งแต่11กันยายนเป็นต้นไป นะครับในดวงชะตาเนี่ยนะพฤหัสบดีพักหมายถึงอย่างไรนะครับคือดาวนั้นเนี่ยจะด้อยลงไปในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม นะครับมันก็อาจจะไม่ค่อยที่จะดีสักเท่าไหร่นักนะครับตามดวงชะตาเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยอาจจะวินิจฉัยตัดสินก่อน11กันยายนก็ได้นะครับหรือวินิจฉัยตัดสินหลัง11กันยายนก็ได้นะคืออย่างนี้ดวงชะตาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับคือตามดวงชะตาเนี่ยนะทางออกทางรอดเนี่ยมันก็มามีประมาณ 2-3 ทางนะอาจจะให้คุณกับท่านนายกก็ได้กลับมาได้นู่นนี่นั่นอาจจะนับปี60ก็ได้นะครับหรือถ้าไม่ดีก็อาจจะหลุดจากตำแหน่งนายกก็ได้นะ คืออันนี้มันก็แล้วแต่นะครับแต่อาจารย์ดูจากดวงชะตาของพลเอกประยุทธ์แล้วนะครับนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคือตามดวงชะตาเนี่ยนะคือถ้าเต็ม4ส่วนเนี่ยนะถ้าเต็ม4ส่วนเนี่ยนะดวงนายกเนี่ยนะครับดี3ส่วนเสีย1ส่วนคืออย่างนี้ถ้าดวงชะตาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ จะหลุดจากตำแหน่งเนี่ยนะเพราะดาวเสาร์โดยแท้เพราะในดวงชะตาพฤหัสบดีครองวัย1ปีเนี่ยนะครับคือดวงชะตาของพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะโดยรวมนะครับดีมาตั้งแต่ในวันที่ 20 มีนาคม 2565 แล้วนะครับและดีไปถึงวันที่ 19 เมษายน 2567 นะเพราะฉะนั้นโดยพื้นฐาน นะครับพื้นดินเนี่ยมั่นคงไม่ได้มีปัญหาอะไรอันนี้ดีหนึ่งนะครับ 2 อิทธิพลของดาวจรเนี่ยนะครับก็ดีในดวงชะตาส่งเสริมให้ประสบความสำเร็จไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรเพราะจรดีในดวงชะตา นะครับ 3 พฤหัสบดีครองไว้อย่างที่บอกเนี่ยดี1ปี นะแต่ที่เสียเนี่ยนะครับเสียเพราะดาวเสาร์เสียดาวประจำตัวเสียเนี่ยนะครับ และเสาร์ก็พัก ตั้งแต่วันที่ 28 กรกฎาคม 2565 แล้ว และพักยาวไปจนถึงประมาณช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน นะครับในดวงชะตานะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าดวงชะตาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะหลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครบ8ปีเนี่ยนะ ศาลรัฐธรรมนูญต้องวินิจฉัยก่อน 11 กันยายนอันเนี้ยตามบทบัญญัติกฎหมายตามความถูกต้องยุติธรรมนู่นนี่นั่น นะครับก็นับปี 57 นะ แต่ถ้าสมมุติว่าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคำตัดสินหลังจาก 11 กันยายนไปแล้วอันเนี้ยแหละนะครับก็จะเป็นคุณกับดวงชะตาของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ นะศาลอาจจะนับปี 60 ก็ได้นะครับแต่ศาลก็ต้องหา เหตุผลนะนู่นนี่นั่นมาหักล้างว่ามีบทเฉพาะกาลให้นับตั้งแต่ ก่อนรัฐธรรมนูญประกาศใช้อันนี้ก็เรื่องของศาลนะ <laughs> อันนี้ไม่รู้นะ แต่ตามดวงชะตาเนี่ยนะครับคือถ้าจะรอดปี 60 ศาลต้องวินิจฉัยหลัง 11 กันยานะแต่ถ้าวินิจฉัยก่อน 11 กันยายนเนี่ยอันนี้รอดยาก เพราะเสามันเสียจริงๆนะครับคือท่าน ดวงนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์เนี่ยท่านหลุดเนี่ยหลุดเพราะดาวเสาร์อย่างเดียวเลยนะ ในดวงชะตาเนี่ยนะครับเสาเสียหมายความว่าไงเป็นกาลกินีกาลกินีหมายความว่าปัญหาอุปสรรคเก่าๆจะกลับมาสร้างความเสียหายให้กับเจ้าชะตานี่ไง <laughs> เพราะฉะนั้นในเรื่องของกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยนะ คือถ้ามีบทเฉพาะการเขียนว่านะให้สามารถอยู่ได้เกิน8ปีอะไรก็ว่าไปอันเนี้ย นะสงสัยคุณมีชัยลืมเขียนตรงนี้ไปนะแหม นะอันนี้ก็แล้วแต่นะบุญและกรรมนะครับนะอันนี้มาดูจรปัจจุบันก่อนนะตอนนี้นะครับคือก่อนเดือนกันยายนเนี่ยนะคือในช่วงนี้ดาวกัมมะเป็นพินทุบาทเล็งลัคนาเล็งกับดาวเสาร์เนี่ยนะครับคือในด้านของการงานของพลเอกประยุทธ์นะฮะนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีเรื่องอึดอัดทุกข์ใจขมขื่นนู่นนี่นั่น นะในดวงชะตาอย่างเห็นได้ชัด นะครับอึดอัดทุกข์ใจนะเพราะว่าดาวคือถ้าตามหลักเนี่ยนะครับถ้าดาวศุกร์กับเสาร์ไม่เสียอันนี้ยังโอเคนะมันก็ยังที่จะพอผ่านไปได้แต่ถ้าดาวใดก็แล้วแต่เป็นกาลากินีเนี่ยนะหนึ่งดวงเพราะอาจารย์เคยบอกเสมอ ถึงแม้ว่าเป็นคู่มิตรคู่ธาตุคู่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะถ้าดาวดวงใดดวงหนึ่งเสียล้มกระดานเลยนะครับนี่ไงถึงแม้มีเนี่ยถึงที่เห็นเนี่ยว่ามีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เพราะเสาเสียนะในดวงชะตามันเห็นได้ชัดเลยนะครับแล้วก็พอมาช่วงที่ดาวการงานดาวศุกร์จะย้ายในวันที่2กันยายนเวลาช่วงประมาณช่วงบ่าย2โมงประมาณนี้นะครับกัมมะมรณะหมายความว่าไงมีเกณฑ์การเปลี่ยนงานย้ายงานตกงานก็ได้ ในดวงชะตาเนี่ยมันเป็นปัญหาอุปสรรคเหลือเกินนะอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานการโยกย้ายนู่นนี่นั่นนะครับนะและเดชมรณะมันก็ไม่ดีนะในดวงชะตา นะครับและประกอบกับดาวพุธก็พัก พุธพักเนี่ยนะตั้งแต่2กันยายนเป็นต้นไปด้วยเช่นกัน พุธพักก็มาเป็นมอยู่ในภพมรณะในดวงชะตาสุภมรณะในเครดิตเสียมีปัญหา นะในดวงชะตาและอริก็มรณะหมายถึงปัญหาและอุปสรรคต่างๆนะครับก็จะหายไปด้วยอันนี้เนี่ยมัน 50-50 นะ ในดวงชะตาถึงแม้ว่ามีปัญหาหลุดไปแล้วอะไรก็แล้วแต่ก็ปลอดภัยไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะครับถ้าก่อน11กันยายนเนี่ยนะครับคือ มันรอดยากนะเพราะในดวงชะตาพุธเนี่ยก็เป็นมนตรีจรมรณะมันไม่มีคนช่วยอะคือมัน <laughs> แหมคือถ้าดวงนายกเนี่ยจะพักผ่อนหรือหยุดนู่นนี่นั่นไปอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับเพราะดวงชะตาท่านนายกเนี่ยสมมุติถ้าไม่ได้อยู่ในตำแหน่งอะไรแล้วเนี่ยนะครับ คือดวงชะตาเนี่ยนะของท่านนายกเนี่ยนะจะไปอยู่ประเทศอังกฤษเพราะอาจารย์เห็นในดวงชะตาว่านายกไปอยู่ประเทศอังกฤษและจะปลอดภัยไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคือดวงของนายกเนี่ยจะมีอยู่2ประเทศถ้าไม่พม่าก็อังกฤษไปอังกฤษดีกว่าแต่จะอยู่อย่างปลอดภัยไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะในดวงชะตาเนี่ยนะครับ แต่นี่ก็แล้วแต่นะว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับจะวินิจฉัยไปในแนวทางไหนนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ศาลนะเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนะขึ้นอยู่กับศาลนะครับเป็นสำคัญนะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับดวงชะตาของนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะยังดีอยู่แต่ดีอยู่ก็ประมาณสัก 70-80% นะครับแต่ถ้าเสียเนี่ยมันเสียเพราะเฉพาะดาวเสาร์แน่นอนเลยเพราะมันเสียจริงๆนะครับนะขึ้นอยู่กับบุญและกรรมแล้วเนี่ยนะทีนี้ นะครับนะแต่ถ้าวินิจฉัยหลัง 11 กันยาไปแล้วก็มีโอกาสที่พลเอกประยุทธ์มีโอกาสจะได้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้อีกนะครับเพราะพฤหัสพักไง นะมันก็เป็นไปตามดวงชะตาเป็นไปตามบุญและกรรมนะพฤหัสพักเนี่ยนะเกี่ยวข้องกับคุณธรรมจริยธรรมมันก็จะด้อยลงไปนะมันก็อาจจะแบบคำวินิจฉัยออกมาก็อาจจะไม่ค่อยถูกใจอะไรสักเท่าไหร่เนี่ยมันก็แล้วแต่เนี่ยนะ ก็มาหักล้างกันไปด้วยวิชาการนะครับนะ โอเคอันนี้ก็แล้วแต่นะครับก็ขอให้ทุกคนนะทำแต่ความดีอย่าไปคิดอะไรมากมายนะครับในเรื่องของการบ้านการเมืองนะเพราะฉะนั้นดวงชะตาเนี่ยนะครับตั้งแต่ปี66เป็นต้นไปปี66เนี่ยนะ ดีแต่ดีไม่จริงนะก็นับตั้งแต่66 67 68มีโอกาสที่ดีในเรื่องของเศรษฐกิจจะฟื้นขึ้นมาอีกครั้งนะครับหลายคนก็อาจจะกลับมาก่อร่างสร้างตัวได้ฟื้นตัวได้ หนี้สินที่มีอยู่ก็จะได้กลับคืนมาเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนทำแต่ความดีสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคลในดวงชะตานะครับโอเคนะก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ